เธอได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก เธอก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอก็ได้ดูวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับประเทศไทยมาบ้างแล้ว ในเรื่องของอาหารการกินนั้น ซึ่งอาหารของประเทศไทยนะครับ ก็จะมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และขึ้นชื่อของรสชาติที่มีรสชาติที่ค่อนข้างจัดจ้านนะครับ และกรุงเทพก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างคึกคืน วุ่นวาย เสียงดัง และมีอาหารริมทางที่อร่อยที่สุด เธอยังได้บอกอีกว่าเธอได้กินอาหารมาเยอะมากมาย เพราะว่ากรุงเทพนั้นมีอาหารริมทาง ขายอยู่ทุกที่เลย ซึ่งตอนนี้นะครับ เธอก็ตกหลุมรักประเทศไทย กรุงเทพมหานครไปแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันที่เธอกำลังจะมาประเทศไทย ซึ่งเป็นความฝันของเธอในเรื่องของอาหารการกินที่แสนจะอร่อย เพราะเธอนั้นอยากลิ้มลองและกินอาหารประเทศไทยแล้ว เธอดีใจมากๆ และเธอได้วางแผนว่าจะกินทุกอย่างเลย และที่แรกที่เธอจะไปกินนะครับ ก็คือตลาดน้ำ ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีอาหารขายอยู่มากมาย มีเรือแล่นในคลอง แถมยังมีการขายอาหารบนเรือให้ดูอีกด้วย มันสุดยอดมากๆ และเมื่ออาหารมื้อแรกของเธอมาแล้วนะครับ ก็คือเมนูผัดไทย หมูย่าง ขนมครก และน้ำมะพร้าว เธอได้กินอาหารอย่างอร่อยอร่อย และยังมีข้าวเหนียวมะม่วงกับชมพู่อีกด้วย เมื่อกินเสร็จแล้วเนี่ย เธอก็บอกว่าอร่อยมากๆ อาหารเนี่ยชอบมากๆเลย ผัดไทยเนี่ยมีความอร่อยกลมกล่อมลงตัวไม่เค็มมากจนเกินไป ส่วนเธอก็ชอบความหวานของมะม่วงอีกด้วย เธอได้ยินมาว่ากรุงเทพนั้นก็มีห้างที่หรูหราและทันสมัยอีกด้วย และยังใหญ่โตอีก เมื่อเธอมาถึงห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว ก็บอกว่าที่นี่มีหลายชั้นมากๆ และยังมีอาหารเนี่ยขายเยอะมากๆอีกด้วย เป็นห้างที่ใหญ่ในใจกลางเมือง มีร้านอาหารอยู่มากมาย เธอก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวของประเทศไทยนะครับ ซึ่งน่ากินมากๆ เธอดีใจมาก และเมื่อเธอได้เดินเข้าไปในห้างแห่งนี้ก็ต้องเมื่อย เพราะว่าที่นี่ห้างเนี่ย มีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ ต้องแวะมานั่งพักที่ร้านชาตรามือ ชาที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยครับ และเมนูที่พลาดไม่ได้เลยก็คือชาไทยนะครับ และเธอยังได้สั่งซื้อเป็นผงชาไทยกลับไปกินที่บ้านอีกด้วย และในช่วงกลางคืนนะครับ เธอก็ได้แวะมาซื้อของที่เยาวราชนะครับ เธอรู้สึกประทับใจมากๆ ที่เยาวราชนั้นมีอาหารขายข้างทางค่อนข้างเยอะแยะเต็มไปหมด แต่เธอก็ได้มากินที่ร้านอาหารจีนแห่งหนึ่ง และปิดท้ายด้วยการไปเดินเล่น และยังได้แวะซื้อผลไม้ไทยอีก คือทุเรียนมากินด้วยนะครับ สำหรับเช้าวันต่อมานะครับ จุดมุ่งหมายของเธอก็คือการกินอาหารของท้องถิ่น เธอได้กินขนมปังปิ้งกับกาแฟเย็น และมีไข่ลวกอีกด้วย ซึ่งมันทำให้อร่อยมากๆ แล้วก็แวะมาเดินเล่นที่ริมถนน กินเย็นตาโฟที่มีสีสันน่าทานตามด้วยผลไม้อย่างข้าวเหนียวมะม่วงและไอติมกะทิ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับอากาศหน้าร้อนของเมืองไทย และต่อมานะครับทั้งสองคนก็ได้มาเที่ยวมหาราชวังกัน โดยขึ้นรถตุกๆ ครั้งแรกในชีวิตของเธอ เมื่อทั้งสองคนนะครับ เที่ยวกันเสร็จแล้วก็ได้ไปเดินเล่นแวะที่ห้างไอคอนสยามกันสักหน่อย ห้างที่นี่ก็มีตลาดน้ำที่ใหญ่โตหรูหรา และการมาที่นี่ก็ไม่ได้พลาดเลยที่จะนั่งชมบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยา และในตอนเย็นนะครับ อาหารที่เธอชอบมากที่สุดก็คือส้มตำเป็นร้านส้มตำท้องถิ่นริมทาง เธอชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆ แถมยังมีพวกเนื้อย่าง หมูย่าง ข้าวเหนียว เธอบอกว่าร้านนี้ทำส้มตำแล้วอร่อยมากอีกด้วย แถมยังดูดีสุดๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับ ว่าผู้คนได้เข้ามารับชมวิดีโอนี้จะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกได้กล่าวว่าฉันชอบวัฒนธรรมไทยและอาหารไทยเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีใจมากที่คุณชอบอาหารไทย ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่กรุงเทพนั้นจะเป็นแหล่งอาหารจากทุกที่ในประเทศไทย อาหารไทยมีรสชาติที่มีเอกลักษณ์นะครับ และยังอร่อยอีกด้วย คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่ากรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่มีอาหารอร่อยที่สุดในโลกเลย คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า ส้มตำต้องกินกับไก่ย่างกับข้าวเหนียว มันถึงจะเพิ่มความอร่อยไปอีก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ได้กล่าวว่าสุดยอดไปเลยสำหรับการที่คุณได้มาลองอาหารข้างทางของประเทศไทย และคุณจะต้องติดใจที่นี่และไม่อยากกลับบ้านเกิดของคุณอีกแน่เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็เข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกับเรื่องราวได้ใหม่ที่วิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ